สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RainbowieDesing นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำหรับสายกราฟิกนะคะสำหรับ EP นี้นี่ <laughs> โบจะมาแชร์ในเรื่องของการตกแต่ง รีทัช นะคะ ก็เป็นทักษะ skill ที่ กราฟิกเนี่ยจะต้องแบบว่ามีความชำนาญนะคะ เดี๋ยวโบจะมาแชร์นะ เพราะว่าอะไรนะคะ โบก็มีไอเดียได้ไอเดียนะคะ พอดีว่าโบก็รีทัชนะคะ แชร์เทคนิคนี้นะคะ <laughs> พอดีว่าได้ไอเดียเดี๋ยวเอามาแชร์กับช่องดีกว่านะคะ ก็คืออันนี้ก็จะเป็นภาพ before ก็คือลูกค้าอยากให้เอาตัว ตรงหูอะไรตรงเนี้ยหัวใจตรงเนี้ยนะคะ สายคล้องคอตรงเนี้ย เอาออกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เนียนกริบ เนียนกริบ ถามว่า ได้คัดรูปนี้ถามว่ายากไหม ก็พอได้อยู่ <laughs> พอได้อยู่นะคะ ก็คือเพราะว่ามันต้องไปเก็บรายละเอียดตรงนี้ แล้วก็ตรงพวกตรงเนี้ย นะคะ แล้วก็ตรงผม ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโบใช้เทคนิคอะไรบ้างนะ พอไดคัตเสร็จแล้วปุ๊บก็เอามาใส่ตกแต่ง cover ให้ลูกค้า นะคะ เดี๋ยวโบจะใช้รูปอื่นนะคะ เพราะว่ารูปนั้นก็จะเป็นรูปของลูกค้า เดี๋ยวเราจะทำการ rasterize เขาก่อนนะคะ ให้เขาเป็น layer ธรรมดาก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราจะทำงานแบบว่า retouch เนี่ย เพราะว่าพวกเครื่องมือ retouch นะคะ เดี๋ยวขอปรับตัวนี้เป็นแค่ เครื่องมือ retouch ที่เราจะใช้กันส่วนใหญ่แล้วก็คือตรงนี้เลยนะคะ พวกที่ขายเป็นแบบสติกเกอร์ เอ้ย สติ๊ก พลาสเตอร์อะ พลาสเตอร์นะคะ พวก healing brush นะคะ spot เนาะ healing brush ธรรมดานะคะ แล้วก็ แพทนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ โบก็จะแนะนำว่าเดี๋ยวเราจะต้อง retouch ตรงที่มันง่ายๆก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวเราจะใช้ lasso นะคะ โบก็จะ มานี่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ die cut ประมาณนี้ก่อน โบอาจจะ เดี๋ยวโบจะใช้ตัว เดี๋ยว ตัวนี้ แล้วก็ดึงเลื่อนเข้ามาแบบนี้ เลื่อนดีๆนิดนึงนะ จะเนียนไหม นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยให้เขานวลอีกทีนึงนะคะ ค่อยๆ ลองค่อยๆ เนี่ยตรงนี้ก็คือเราจะไปแบบว่าแปะอะค่ะ ไปเอาแปะนะคะ แต่เขาจะมีการเบรนขอบๆให้เราเห็นไหม ให้มัน โอเค เราได้แบบนี้สักเล็กน้อยแล้ว แล้วโบก็จะ เดี๋ยวขอ นี่ ต้องค่อยๆขยับนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาใช้ตัว Healing Brush Spot ตัวนี้ ตัวแรกเลยนะคะ Spot Healing Brush พอได้แบบนี้นะคะ สักเล็กน้อยแล้ว <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องมือตัวเขาเรียกว่าโคนนะคะ clone stamp ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะ Copy พื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆละเลงนะคะ เดี๋ยวแต่โบจะเพื่อความแน่เพื่อความแบบว่ายืดหยุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะ สร้าง new layer นะคะ แล้วเราก็ตรงนี้เนี่ยให้คุณเลือกเป็น current นะคะ below นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ กลับมาที่ตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะดูด เราจะดูดมุมนี้ ต้องซูมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ พอเราดูดเราก็กลับมาที่ตัว นี้ใช่ไหมพอเราดูดเนี่ยเห็นไหม เราจะดูดพื้นที่ตัวเมื่อกี้นี้นะคะ เราก็ทำการ นี้ copy ไปเลยจ้า แบบว่าละเลง ดูดอีก ก็ละเลง เห็นไหม ถ้าเกิดคุณสร้าง new layer เห็นไหมคะ คุณจะสามารถที่จะดู before after ได้ สามารถยืดได้ ปรับ rotate ได้ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวความ smooth เนี่ย เดี๋ยวเราไป blend เขาอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้ค่อยๆก่อน แล้วก็มุมตรงนี้ บอกเลย ภาพนี้ก็ไม่ได้ว่าจะง่ายนะจ๊ะ copy คุณคลิกแล้วคุณก็เลื่อนขวานะคะ เพราะว่าตรงมันจะ copy พื้นที่ตรงนี้รอบนอกด้วยนะ อุ๊บ เสียทรง เราก็จะ copy ยาวมาเลยเนาะ ได้ไหม โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ก็ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวมุมนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะ สร้าง selection แล้วก็เดี๋ยวโบจะใช้กดไปที่ตัว I ดูสีพื้นกาว แล้วก็ สร้าง new layer ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกด alternate delete นะคะ เป็นการ เทสสีนั่นเอง หลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะคุบเขาเรียกว่าอะไร คุบทุกอย่างเลยนะ คุบทุกอย่างก่อน แล้วเราก็ทำการ rasterize เขา rasterize layer แล้วก็ ส่วนใหญ่จะใช้โคลนนะ แล้วเราก็จะ copy ตัวนี้ งงไหม เราจะ copy ตัวนี้ copy ตัวนี้ โอเค copy ตัวนี้ copy ตัวนี้ เวลาคุณ copy นะ กด alternate ลืมบอกใช่ไหม กด alternate นะ ตอนดูดนะ กด alternate ตรงคอเสื้อเห็นไหมว่า ตรงนี้มันหายเลยอ่ะ ที่จริงเนาะไปหาคอเสื้อ ชุดเสื้อแบบนี้แล้วก็เอามาแปะเลยก็ได้นะ ต้องสร้างเลย ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราจะเบนเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวโบจะใช้ตัว Mixer Brush นะคะ จะเป็น เห็นไหมคุณเห็นไหม คุณต้อง ปรับนะคะ ตรงนี้คือคุณไม่ต้องติ๊กอะไรนะคะ แล้วก็สำคัญเลยคุณต้องติ๊กที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่มันจะเป็น clean the brush after each stroke นะคะ แล้วก็ ปรับตรงนี้ ความเปียกเนาะน้ำอ่ะ 19 นะคะ โหลด 17 mix 19 นะคะ มันก็จะแบบว่า เขาเรียกว่าเหมือนเกลี่ยเขาอะ เกลี่ยเขานะคะ อันนี้ต้องใช้ Spot Healing แล้วก็ค่อยมาเบรน เดี๋ยวมาเบนตัวนี้ก่อน ตัวนี้เดี๋ยวโบจะใช้นี่ก่อน Spot นะคะ เห็นไหม Spot ตัวนี้ก็ มีประโยชน์ แล้วเราก็จะใช้ตัว เหมือนเดิมเลย จำได้ไหมนะคะ ใช้ stamp brush เอ้ย clone stamp แล้วคุณก็กด alternate นะคะ แล้วเราก็จะ คลิกไปในจุดที่เราต้องการ copy copy ตัวไหนดี ตัวนี้ก่อนละกัน นะคะ พอคุณ copy ปุ๊บเนี่ย คุณก็จะ คุณเห็นไหม มันจะได้ เห็นไหม เห็นเงาเงาไหม นั่นแหละนะ คุณก็คลิก แล้วคุณก็ บรรเลงขึ้นไปนะคะ แต่ต้องระวังนะ เพราะว่ามันอาจจะไปจนแบบตรงเนี้ย เราก็ต้อง copy ใหม่ กด alternate คลิก อุ้ยโบลืมสร้าง new layer กด Ctrl T ดิ ปรับ ได้อยู่นะคะ แล้วก็ Convert to Smart Object ผสมกัน แล้วก็ Rasterize นะคะ แล้วก็จะ blend มันเข้มไป แล้วก็มุมนี้เหมือนเดิมโบจะกด Alternate Delete แล้วก็อาจจะใช้ตัวนี้ Spot Healing นะคะ ลบตรงนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะ Copy พื้นที่ตรงนี้ไปแปะตรงนี้นะ ใช้ Clone Stamp Copy ตรงนี้ กด Alternate Copy เอ้ย กด Alternate ดูตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เอามาแปะ แล้วก็เบนเขา เบนตรงนี้ เกลี่ย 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 เสร็จแล้ว ปึ้ง ได้แล้วฝั่งนี้นะคะ เรียบร้อยฝั่งนี้ เหลือฝั่งนี้ เดี๋ยวโบจะ Copy ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะ คุณก็เลือก selection แล้วก็สร้าง selection ในพื้นที่ที่เราต้องการ copy แล้วคุณก็กด Ctrl J นะคะ คุณก็มาที่เครื่องมือ move นะ คุณจะได้แบบนี้เห็นไหม แล้วคุณก็ต้องกด Ctrl T เดี๋ยวเราจะ flip พลิกเขานะคะ แบบนี้ แล้วก็อาจจะต้องเบนเขายังไงเดี๋ยวเบนไม่ได้ เราก็ต้องทำการมาที่ mask แล้วก็ใช้บัตรนะคะ เราจะลบขอบตรงนี้ อาจจะต้องสร้างเงาเดี๋ยวค่ะสร้าง new layer นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้บรัชนะคะในการ แบบทำเนี่ยปรับให้เขาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่สีดำ อาจจะเป็นสีเทา ก็พอ แล้วคุณก็ กด Shift Rotate เขานะคะ Shift แล้วก็ลูกศรนะคะ เดี๋ยวนะ องศาได้ไหม ลองกดแค่ลูกศรมันก็จะเอียงไปแค่1ไปก่อนนะคะ ประมาณนี้ก่อน อาจจะต้อง ปรับ opacity ได้ไหม แมสเขาตรงนี้นิดนึง เวลาคุณแมสก็คือคุณต้องการซ่อนบางส่วนนะคะ ถ้าปกเราจะ copy ตรงพื้นที่ตรงนี้มา ลองดูนะจ๊ะ ทันกันไหม Ctrl J พวกงานรีทัชอะไรงี้นะ แค่ไดคัทเฉยๆนะ เขาก็คิดแบบ 250 อะไรงี้นะ โบเห็นใน การ service แต่ถ้าเกิดไดคัทจะปรับสีปรับเงาตกแต่ง รีทัชแบบเนี้ย น่าจะเห็นเขาคิด 600 บาทอะไรเงี้ยนะ 500 600 แต่ถ้าเกิดเป็นโปสเตอร์เขาคิดเป็นพันนะ อันนี้ดูในที่เขา service นะ ก็แล้วแต่เนาะ นี่ก็บอกคร่าวๆนะคะ เผื่อคนไหนแบบ แต่ถ้าเกิดคนไหนแบบเชี่ยวชาญรีทัช คือของโบอะ โบ ทำ ad โฆษณา นะคะ โบไม่ได้แบบว่า บางคนเขาทำแบบรีทัช เฉพาะรีทัชเลยอะ บางคนอาจจะได้ทักษะที่แบบเร็วกว่าโบอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าอะไร ชำนาญ มีทักษะอะไรดีๆ กว่าโบอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้ก็คือ โบเข้าใจในพวกเครื่องมือโบก็เอามา ตามสไตล์ของโบนะคะ นี่โบมาแชร์ <laughs> ว่าเวลาโบ ไดทัชไปรีทัชงานให้ลูกค้านะคะ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร นั่นแหละไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคน ถ้าเกิดไกลๆก็เนียนแล้วนะ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดซูมนี่คือบ่ได้นะ เราต้องปรับตรงนี้ให้มันมีความ เขาเรียกว่า เดี๋ยวกด Ctrl T นะคะ เว็บเขา ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน นะคะ ตรงนี้เห็นไหม มันต้องมีความ smooth กลืนกันนะคะ เชื่อมกันลิงก์กัน เดี๋ยวขอ อุ้ย ต้องคลิกที่ตรงกระดาษขาวๆนะ ต้องอยู่ในโหมดของการ แมส เดี๋ยวได้แบบนี้ไปก่อนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะผสมเขาทั้งหมดเลยนะ ที่จริงคุณกด เดี๋ยวนะ กด Control Alternate Shift E นะคะ คุณก็จะได้มาอีกหนึ่ง layer เห็นไหม อันนี้เราก็เดี๋ยวกรุ๊ปเขาไว้ โบก็จะทำการเขาเรียกว่าเหมือนเดิมเลย นะคะ มาที่ตัว Clone Stamp แล้วเราก็จะแบบว่า Copy ส่วนตรงนี้ แล้วโบก็จะสร้าง New Layer ด้วย นะคะ แล้วโบก็จะคลิกปึ้งปึ้งปึ้งลากมานิดนึงนะคะ แล้วก็กด Ctrl T โบจะ rotate เขานะคะ rotate เขา แล้วก็ ตกแต่งนิดหน่อยมาที่ mask หลังจากนั้นจะอยู่ในส่วนของ การ blend นะคะ mixer เนี่ย blend ให้เขานี่เห็นไหม blend ให้เขามีความ smooth ให้เขากลืนกันนะคะ แล้วก็ เห็นไหมตรงนี้มันเข้มมาก เข้ม แล้วก็ค่อยๆ blend เข้ามา ถ้าเกิดคุณอยากให้มัน blend มากๆ ต้อง water เยอะๆเลยอะ ถ้าเกิดมันเข้มไปคุณต้องใส่ water เขาเรียกปรับเปอร์เซ็นต์ของน้ำเพิ่มไปอีก นะคะ แล้วก็ตรงนี้ สร้าง new layer ต้อง copy ตรงนี้สักนิดน้อย ได้แล้ว เสร็จแล้ว ได้ไหม <laughs> นะคะ คือ ก็เนียนอยู่นะ เนียนอยู่ เนียนอยู่ นะคะ นี่ก็จะเป็นการมาแชร์เนาะ มาแชร์การเทคนิคในเรื่องของการตกแต่งรีทัชภาพนะคะ อันนี้ก็ได้ไอเดียจาก <laughs> งานของลูกค้าเนาะ เราก็เลยแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวเอามาแชร์ดีกว่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์เนาะ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ โอเคค่ะ โบก็มาแชร์ให้ความรู้เนาะ ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้โบด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย